รองรับอีกทีหนึ่งปูด้วยผ้าขาวนะครับ ทับด้วยผ้าขาว ทีนี้ญาติโยม ท่านใดจะร่วมบุญร่วมกุศล เพื่อ บูชาอัฐิธาตุ นะครับเรียกว่าใช้คำว่าน้อมบูชาอัฐิธาตุหลวงปู่ นะหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อของเรานี่แหละนะครับ จากนั้นก็จะมีการพิธีเจริญพระพุทธมนต์ นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับบรรดาญาติให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์ งานนี้จะเป็นการตั้งขันน้ำมนต์ไว้ที่อาสมพิธี นะครับ เป็นการ เจริญพระพุทธมนต์ถ้าเมื่อวานนี้ถ้าศพหรือว่าร่างของท่านพระครูยังอยู่ก็จะใช้คำว่าสวด พุทธมนต์ นะครับหรือสวดมาติกาบังสุกุล แต่เมื่อวันนี้เป็นวันใหม่หลังจากที่สลายร่างเหลืออัฐิธาตุอัฐิเท่าของท่าน ก็จะเป็นการ ถวายบุญ ท่าน จะสู่นิพพานหรือไปจุติเป็นพรหม เป็นเทพเทวดาก็ตามนะครับวันนี้คณะ ศิษยานุศิษย์คณะของ ญาติคณะของ พวกเรานี้ก็มาร่วมกัน นะครับถวาย การระลึกถึงท่านนะครับ
นึกว่ามันสิเสียของเพิ่นอยู่
โอ้ยเนาะ
อัญเชิญเครื่องทองน้อย นะครับอัญเชิญเครื่องทองน้อย มาวางไว้ที่ บริเวณด้านปลายเท้า ของอัฐิธาตุหรือหุ่นอาจว่าหุ่นในการปั้นหุ่น นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นพิธีพระราชทานเพลิง มีพิธีถวายพระเกียรติเหนือบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงโปรดเมตตา พระราชทานเพลิงพระครูสารธรรมประโชติบุญจันทร์โชติปัญโยนะครับ เมื่อวานนี้ ต่อไป จะเป็นการประกอบพิธีนะครับ ขณะนี้ท่านพระครูปลัดธีรพงศ์ พระอาจารย์พระครูธีรพงศ์ได้กราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่าน พระปริยัติสุธี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดชนะสงครามเจ้าคณะแปด ได้เมตตาจุดธูปเทียนที่เครื่องทองน้อย เพื่อบู